หากจะมีสิ่งใดที่คอยขัดขวางการเดินทางสู่ความสำเร็จได้ นั่นก็คืออีโก้ หรืออัตตาของคุณเอง อัตตาของคุณเป็นศัตรูตัวร้าย ที่คอยขัดขวางในสิ่งที่คุณปรารถนาจะเป็น ความปรารถนานั้นคือ การมีเป้าหมาย การฟังเสียงเรียกของใจ การอยากจะเริ่มต้นใหม่ หรือความตั้งใจจะทำอะไรบางอย่าง แต่คุณไม่สามารถมีแรงบันดาลใจได้ โดยไม่เชื่อว่าคุณมีความสามารถในการบรรลุเป้าหมายก่อน ความเชื่อในตัวคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสำเร็จ แต่ขึ้นอยู่กับว่า คุณเป็นตัวของตัวเอง มีแรงจูงใจในตัวเอง และหลักการแค่ไหน หลายคนเชื่อว่าเมื่อพวกเขามีความสามารถพิเศษแล้ว พวกเขาก็จะได้ทุกสิ่งที่ต้องการ แต่นี่ไม่เป็นความจริง คุณต้องประเมินความสามารถของคุณอย่างต่อเนื่อง เพราะสิ่งนี้จะช่วยให้คุณขยายพื้นที่สำหรับการปรับปรุง อัตตาของบุคคลสามารถแสดงออกได้หลายวิธี และหนึ่งในนั้นคือ มีคนพูดมากเกินไป แทนที่จะทำงานแบบเงียบๆ ให้ผลงานพูดแทน แต่เปล่าเลย เมื่อเราเผชิญกับความท้าทายเช่น การเริ่มต้นธุรกิจ หรือการสร้างภาพยนตร์ การทำงานแบบเงียบๆและเพิกเฉยต่อแรงกระตุ้นในการเรียกร้องความสนใจ ผ่านการพูดคุย มันไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะตื่นเต้น และประหม่าทุกครั้งที่คุณจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แต่การป่าวประกาศว่าคุณจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ ให้คนอื่นรับรู้มันไม่ได้ช่วยให้งานคุณสำเร็จ มันเป็นเพียงการเรียกร้องความสนใจจากคนอื่น และเมื่อคุณไม่ได้ทำมัน คุณจะรู้สึกแย่กับตัวเอง และระแวงว่าคนอื่นจะคอยสมน้ำหน้าคุณอยู่หรือเปล่า การป่าวประกาศในสิ่งที่คุณวางแผนและต้องการจะทำนั้น เป็นการทำร้ายตัวเองทางอ้อม มันไม่ได้ส่งผลดีต่อคุณในระยะยาว และหากคุณต้องการเอาชนะอัตตา และมุ่งหน้าทำงานอย่างหนักแบบเงียบ มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าลึกๆอยู่ในใจคนเดียวจะดีกว่า ความปรารถนาที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในสิ่งที่คุณต้องการ เสริมสร้างทักษะแห่งความเชี่ยวชาญของคุณ มากกว่าที่จะถูกหลอกใช้ โดยอัตตาของคุณคือ การป่าวประกาศศักดาตนเอง และต่อไปนี้เรามาค้นพบว่า อัตตาส่งผลเสียต่อความสำเร็จของคุณอย่างไร และทำอย่างไร จึงจะสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนา ก่อนอื่น คุณต้องรู้ว่า ไม่มีใครรู้อะไรไปหมดซะทุกเรื่อง และนี่คือสิ่งที่ขับเคลื่อนตัวเองให้เรียนรู้จากผู้อื่น และปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง การถ่อมตัวจะทำให้คุณสามารถเอาชนะข้อสันนิษฐานที่คุณรู้ทั้งหมดได้ จนกว่าคุณจะยอมรับว่าคุณไม่รู้ทุกอย่าง เพราะคุณจะไม่สามารถเรียนรู้ได้ และวันที่คุณหยุดเรียนรู้ ก็คือวันตายของคุณ และเมื่อคุณเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า คุณไม่ใช่คนเก่งที่สุดในโลก คุณจะสามารถจัดการกับอัตตาของคุณได้ เพราะมีคนที่มุ่งมั่นและเก่งกว่าคุณอยู่เสมอ และคุณก็สามารถเรียนรู้จากพวกเขาได้ ในการรับคำติชม อัตตามักจะทำให้เราเพิกเฉยต่อความคิดเห็นที่รุนแรงหรือในเชิงลบ โดยบอกเราว่าเราไม่ต้องการมัน ทั้งๆที่มันเป็นความจริงเพื่อสอนให้เราเติบโตขึ้น คุณปฏิเสธและไม่ยอมเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของตนเอง สุดท้าย คุณติดกับดักแห่งอัตตา อีกทั้งยังเป็นคนที่เจ็บปวดที่สุด และย่ำอยู่กับที่ ทางออกจากกับดักนี้คือ การถ่อมตน น้อมรับคำติชมทุกอย่าง เพื่อมาประยุกต์ใช้ อีกวิธีหนึ่งในการหลีกเลี่ยงกับกับดักอัตตาคือ การสอนผู้อื่น การสอนจะทำให้คุณมีโอกาสมากมายในการเรียนรู้ในสาขาที่คุณสนใจ นอกจากนี้ยังท้าทายให้คุณเรียนรู้เพิ่มเติม เพื่อให้คุณสามารถประเมินตัวเองได้ดีขึ้น และคุณจะได้ไม่ต้องโกหกตัวเองอีกต่อไป เมื่อเวลามีใครมาเล่า หรือถามอะไรคุณ เราไม่ได้รู้ไปหมดซะทุกเรื่อง และเราก็ไม่รู้ด้วยว่า มันทำให้เราดีขึ้นหรือแย่ลง อัตตาทำให้เราคิดว่าเรารู้หมดแล้ว การแก้ปัญหานี้คือ การประเมินตนเองอย่างรอบคอบ ความจองหองปิดกั้นเราจากเสียงแห่งการแนะนำและนำไปสู่หายนะ คุณต้องเลือกใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย สิ่งอุดตันวงล้อของการใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายก็คือ ความภาคภูมิใจ ความภาคภูมิใจทำให้คุณยึดติดกับความรุ่งโรจน์ในอดีต คนที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง รู้ว่าพวกเขาไม่สามารถหยุดเรียนรู้ได้ พวกเขาพยายามอย่างหนัก และพยายามเอาชนะ ชัยชนะครั้งล่าสุดของพวกเขา หากสตีฟ จ็อบส์ยอมให้ความสำเร็จกับคอมพิวเตอร์ Apple รุ่นที่ 2 เข้ามาในหัวของเขาแล้ว โลกของเราคงไม่มี iPhone Pro ไม่เพียงแต่ความภาคภูมิใจ จองหองอวดดีเท่านั้น ที่ขัดขวางไม่ให้คุณพัฒนา แต่ยังทำให้คุณต่อต้านการแก้ไขอีกด้วย เพื่อเอาชนะความจองหอง ลองนึกย้อนกลับไปถามตัวเองว่า หากเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น คนถ่อมตัวเขาจะรับมือกับสถานการณ์นั้นได้อย่างไร และจงทำตามตัวอย่างของพวกเขา นอกจากนี้ ให้เรียนรู้วิธีการทำงานแบบใหม่ ที่สร้างกระบวนการนำไปสู่แผนการ ที่จะช่วยให้ความสำเร็จบังเกิดผล แทนการยึดมั่นในความสำเร็จในอดีตของคุณ และคุณก็สามารถมีเพื่อนที่คอยช่วยเหลือ เป็นพันธมิตรที่คอยรับผิดชอบร่วมกันได้ เมื่อเราลบอัตตา เราก็จะเหลือสิ่งที่เป็นจริง สิ่งที่มาแทนที่อัตตาคือ ความอ่อนน้อมถ่อมตน ใช่แล้ว แต่ถ้าหากเป็นความอ่อนน้อมถ่อมตน และความมั่นใจที่มีความแข็งกระด้างเป็นพื้นฐานอยู่ในใจลึกๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องดี เพราะมันคือกลอุบายที่ซ่อนอยู่ ในความอ่อนน้อมถ่อมตนที่แฝงไปด้วยความโอ้อวดของอัตตาตัวเอง และมันจะย้อนกลับมาส่งผลร้ายกับคุณ เพราะมันเป็นความจอมปลอมที่คุณแสร้งแสดง และแฝงไปด้วยความระแวงในจิตใจ ความอ่อนน้อมถ่อมตนที่จริงใจ ไม่สามารถทำร้ายคุณได้ เพราะคุณเห็นคุณค่าของคนอื่นอย่างสุดหัวใจ ในขณะที่คุณทำงานร่วมกับผู้อื่น เพื่อประสบความสำเร็จ คุณจะต้องเรียนรู้ศิลปะแห่งการควบคุมตนเองด้วย สิ่งใดก็ตามที่เราปรารถนาหรือปรารถนาจะบรรลุผลนั้น ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเต็มใจจะยอมอดทนและอดกลั้น ความโกรธอารมณ์ชั่ววูบหรือการสูญเสียความยับยั้งชั่งใจ เป็นสูตรสำเร็จของความล้มเหลว ไม่ว่าคุณจะมีความสามารถ รวย หรือรู้จักคนใหญ่คนโตแค่ไหน คุณต้องปราบอัตตาของคุณให้ได้ โดยไม่โต้ตอบ วิธีนี้จะช่วยรักษาความสัมพันธ์ของคุณกับผู้อื่น และช่วยนำพาให้คุณไปสู่หนทางแห่งความสำเร็จ ความล้มเหลวหนึ่งครั้ง อาจเป็นจุดเริ่มต้นของช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น หากคุณยอมให้มันเกิดขึ้น การปฏิเสธสามารถทำร้ายอัตตาของคุณได้ ความรู้สึกอภิสิทธิ์ให้รางวัลในสิ่งที่คุณไม่ควรได้รับ อาจทำให้เกิดความคับข้องใจ เมื่อคุณไม่ได้ในสิ่งที่ขอ เพราะในโลกนี้ สิ่งต่างๆจะไม่ไปเป็นตามทางของคุณเสมอไป แทนที่จะปล่อยให้ความผิดหวังทำให้คุณดีขึ้น ให้ระบายอารมณ์นั้นเป็นภาพสะท้อนสิ่งที่คุณน่าจะทำได้ดีกว่านี้ และมันจะเป็นไปได้ หากคุณเริ่มต้นด้วยการยอมรับว่า สิ่งเดียวที่คุณสามารถควบคุมได้คือ ความพยายามของคุณ ไม่ใช่ผลลัพธ์ และคุณก็ต้องทำการประเมินประสิทธิภาพของคุณอย่างถูกต้องด้วย มันง่ายกว่าที่จะเกลียดความล้มเหลว เกลียดการตำหนิ และทำให้ผู้อื่นชดใช้ความผิดของคุณ แต่นั่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ความรักในความพยายามต่างหาก เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เปิดกว้าง ไร้อัตตา คิดบวก และเกิดผลดีเสมอ ความยากลำบากเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์มนุษย์ เราทุกคนวิ่งวนอย่างต่อเนื่องอยู่บนลู่แห่งความทะเยอทะยาน นำไปสู่ความสำเร็จและความทุกข์ยาก แต่สำหรับบางคน บางทีความสำเร็จสร้างความทุกข์ยากให้แก่คุณ เพราะเมื่อคุณสำเร็จแล้ว คุณอาจจะเลิกพัฒนาตนเอง แต่กับอีกคน ความล้มเหลวคือความหวังใหม่ ที่จะผลักดันให้ทะเยอทะยานมากขึ้น และความทุกข์ยากจะนำพาไปสู่ความสำเร็จได้ดีขึ้น คุณรู้หรือไม่ ชายหญิงผู้ยิ่งใหญ่ทุกคน ต่างผ่านความยากลำบากเพื่อไปยังที่ที่พวกเขาอยู่ และพวกเขาก็ทำผิดพลาดมานักต่อนัก ไม่มีใครไม่เคยทำผิดพลาด ยิ่งพลาดมากก็ยิ่งเติบโตมากขึ้น ความพยายามก็ยิ่งเพิ่มพูน พยายามทำให้ดีที่สุด และโอกาสในการประสบความสำเร็จในอนาคตจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก แต่เมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการ ให้ตรวจสอบสาเหตุของความล้มเหลว อัตตามักจะเป็นศัตรูของสิ่งที่คุณวางแผนจะทำสำเร็จ แต่ความมีสติสัมปชัญญะสามารถช่วยคุณได้ คุณจะเริ่มรู้สึกดีขึ้น เมื่อคุณสามารถแยกตัวเองออกจากสถานการณ์ และความคิดเห็นของผู้คนได้ อัตตาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ยงคงกระพัน และมีพลังไร้ขีดจำกัด แต่ความสุขุมและเรียบง่าย เป็นการควบคุมตัวเอง และคุณก็ทำมันได้ดีเสียด้วย ถ้าหากคุณฝึกฝนมัน อย่าถูกหลอกโดยการบอกตัวเองว่าคุณรู้อยู่แล้ว หรือจำนวนเงินในบัญชีธนาคารของคุณที่ได้มาจากมรดกตกทอด เพราะความยิ่งใหญ่มาจากจุดเริ่มต้นที่ต่ำต้อย มันมาจากการทำงานที่มุมานะ หมายความว่า ถ้าหากว่าคุณพูดกับตัวเองอยู่บ่อยๆว่า ฉันรู้อยู่แล้วนา และฉันก็มีเงินมากพอด้วย ฉันไม่ได้ลำบาก ให้คุณถามตัวเองกลับไปว่า คุณกำลังหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่า เพราะทั้งสองสิ่งนี้ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสำเร็จของคุณเลยแม้แต่น้อย มันทำให้คุณสำคัญตนผิด และเพิ่มพูนอัตตามากขึ้นเท่านั้นเอง ความยิ่งใหญ่มาจากจุดเริ่มต้นที่ต่ำต้อย และแสดงตนว่าคุณเป็นคนสำคัญน้อยที่สุดในห้อง แต่คุณกำลังทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ คุณจะไม่มัวแต่พูดจาโอ้อวด แต่คุณกำลังจะเปลี่ยนสิ่งนั้นด้วยผลลัพธ์ เพราะผลลัพธ์จะเป็นเครื่องแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของคุณ ก็เหมือนกับสำนวนสุภาษิตที่ว่า ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน อัตตาทำให้จิตใจขุ่นมัว แต่ความสงบเสงี่ยมป้องกันไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้น ความมีสติสัมปชัญญะ ช่วยปรับสมดุลต่อความสำเร็จของเรา เมื่อสิ่งต่างๆเริ่มดีขึ้น และสิ่งที่ตามมาคือ อัตตาคือศัตรู สิ่งนี้นำไปสู่การหาจุดสมดุล และจุดกึ่งกลางระหว่างอัตตาของเรากับความปรารถนาที่จะบรรลุ เบื้องหลังทุกเป้าหมายคือ การผลักดันให้มีความสุขและเติมเต็ม แต่เมื่อมีความเห็นแก่ตัวเข้ามา คุณจะสูญเสียการติดตามเป้าหมายระยะยาวของคุณ วิธีที่ดีในการรักษาความมีสติสัมปชัญญะคือ การเติบโตและจัดระเบียบตัวเอง คุณต้องมีความสามารถในการจัดการกับตัวเองและผู้อื่น ระวังโรคที่เรียกว่าฉัน เพราะมันเริ่มต้นด้วยการคิดว่าคุณเก่งกว่า ขอให้คุณจงรู้ไว้เถอะว่า ปัญหาและประสบการณ์ของคุณนั้น แตกต่างจากปัญหาและประสบการณ์ของคนอื่น ดังนั้น พวกเขาจึงไม่สามารถเข้าใจคุณ ทัศนคตินี้เห็นแก่ตัว และขัดขวางไม่ให้คุณเรียนรู้ ให้กำจัดโรคที่เรียกว่าฉันไปเสีย ทำอะไรก็ต้องเป็นนักเรียนไปตลอดชีวิต คุณคอยเรียนรู้จากทุกคนและทุกสิ่ง เมื่อคุณคิดถึงความสำเร็จที่รวดเร็วของคุณ คุณให้เครดิตตัวเองก่อนเวลาอันควรด้วยพลังที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ แทนที่จะใช้เรื่องราว กระบวนการ สิ่งที่คุณเผชิญกับข้อเท็จจริง รับฟังข้อเสนอแนะที่สามารถช่วยคุณปรับปรุงและเติบโต มาช่วยเล่าเรื่องราวแห่งความสำเร็จของคุณ เพราะชีวิตของคุณเป็นผลรวมของการตัดสินใจทั้งหมดที่คุณทำ การตัดสินใจว่าอัตตาเป็นศัตรู แสดงว่าคุณตัดสินใจถูกต้องแล้ว คุณกำลังเลือกความอ่อนน้อมถ่อมตน ความรู้ สติสัมปชัญญะ และการควบคุมตนเอง และสิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานสำหรับเส้นทางสู่ความสำเร็จของคุณ ต่อจากนี้ไป จงเริ่มต้นฝึกฝนทักษะ และขจัดอัตตาออกไปจากชีวิตคุณเสีย